สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเอ่อเอาต้นกล้านะคะ ลงลงในบ่อเอ่อในแปลงปลูกเนาะ เดี๋ยวมาจะพาทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะผสมปุ๋ยนะคะ สำหรับสารอาหารบางท่านก็เรียกปุ๋ยบางท่านก็เรียกสารอาหาร แต่มันจะเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ จะมีสองปุ๋ยนะทุกคน นี่เขาเรียกปุ๋ย A นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีเหมือนนี่น้ำโค้กอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย B นะคะ ก็จะเป็นสองสีแบบนี้นะคะ นี่ก็คือสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ อันนี้เป็นถ้วยตวงที่เราได้มาแล้ว ทีนี้กล่องเนี่ยเป็นกล่องเอ่อเป็นกล่องกุ้งนะคะ เป็นกล่องกุ้งเขาจะแบบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลิตรนะคะ แต่มัดก็คือตวงมาแล้วว่าหนึ่งกล่องจะใช้ประมาณนี้นะคะหนึ่งถ้วย เราจะใช้ปุ๋ย A ก่อนนะคะ เราจะใส่ปุ๋ย A ก่อนเนาะ อันที่เห็นดำๆอยู่ในน้ำนั่นว่ามันหยังเด้ คือ คืออันอิหยังก็ เขาเผาอ้อยไหม เขาเผาตอซัง เขาเผาเขาเผาอ้อยเพื่อตัดนะคะ แล้วมันก็เลยปลิวมาแบบนี้นะคะ อืม ใส่ไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นต้นต้นกล้านะคะ เราก็จะเอามาแบบนี้นะคะ แล้วก็จุ่มน้ำก่อน นี่จุ่มน้ำก่อน ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงผักนะคะ ในกล่องปลูกจริงนะคะ อ่า แล้วเราลงแบบนี้แล้วเราก็รอเก็บผลผลิตเลยนะคะ ง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะมาจะลงให้ดูนะคะ ว่าขั้นตอนการเก็บนะคะ เราจะเก็บแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ